สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ขณะที่กิกกี้นะคะกำลังดูแลต้นไม้ และมีการ แบ่งขยายพันธุ์ต้นไม้นะคะ โดยเฉพาะว่านพญาแย่แย้นี่ถือว่าเพื่อนถามหาแล้วก็ตามหาอยากจะได้กิกกี้ก็เลยต้องรีบดูแลแล้วก็ใส่กระถางเพื่อที่จะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆวันนี้นะคะ และในขณะที่กิกกี้นะคะกำลังดูแลต้นไม้อย่างเพลิดเพลินนะคะ ก็ได้ยินเสียงน้องนกค่ะ ซึ่งน้องนกที่กิกกี้เลี้ยงก็มีหลากหลายชนิดนะคะ โดยเฉพาะน้องนกหงส์หยกนี่มีเยอะที่สุดค่ะรองลงมาคือนกเลิฟเบิร์ดและนกค็อกกาเทล มีน้องนกลิงเน็ตด้วยนะคะ และนี่ก็คือน้องนกหงส์หยกค่ะ ขณะที่กิกกี้กำลัง ดูแลต้นไม้ค่ะทุกคนกำลังรีวิวต้นไม้อยู่นะคะ ปรากฏว่าเกิดกรณีพิพาทค่ะระหว่างแม่กับลูกนะคะ นี่ก็เป็นอีกเรื่องนะคะที่อันตรายมากๆเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เลี้ยงนกหงส์หยกนะคะ ถ้าน้องนกลงจากรังแล้วนะคะ และแม่เนี่ยกำลังมีลูกคอกใหม่กำลังไข่กำลังฟักไข่อย่างนี้นะคะ ต้องระมัดระวังเลยค่ะ ระมัดระวังสำหรับลูกนกที่ลงจากรังแล้วต้องจับออกจากกรงนะคะ เพราะว่าถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวแม่จะไล่จิกนะคะ และนี่ก็เป็นอีกกรงนะคะที่กิกกี้ก็เพิ่งเห็นวันนี้แหละค่ะว่า ในรังนี้มีลูกนกถึง 5 ตัวเลยนะคะทุกคน ซึ่งกรณีแบบนี้นะคะ แม่นกเนี่ยจะต้อง ให้ลูกนกออกจากกรงหรือว่าออกจากรังไม่ให้ไปยุ่งกับลูกนกกลุ่มใหม่นะคะ ซึ่งอันตรายมากๆเลยค่ะ แต่กรณีแบบนี้นะคะ เราก็จะเห็นพ่อแม่นกนะคะ ก็คอยป้อนอาหารให้แม่นกนะคะ ซึ่งแม่นกจะต้องดูแลลูกนกต่อนะคะ ในช่วงแรกๆเนี่ยนะคะ หลังจากที่มีการ ฟักไข่ออกมาเป็นลูกนกตัวอ่อนเนี่ยแม่นกจะดูแลนะคะ และที่สำคัญแม่นกเนี่ยจะหวงลูกนกคอกใหม่ค่ะ จะไล่จิกลูกนกคอกเดิมนะคะ ดังนั้นเพื่อนๆต้องระมัดระวังนะคะ อย่าชะล่าใจตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายที่กิกกี้ยังไม่เอาลงจาก กรงคือไม่เอาออกจากกรงเนื่องจากว่าตอนที่กิกกี้เก็บลูกนก ตัวอื่นที่เป็นพี่นกเนี่ยประมาณ 3-4 ตัวเนี่ยออกจากรังนี้เนื่องจากว่ากิกกี้เห็นว่าตัวนี้ยังอยู่ในรังนะคะ ก็ยังไม่เอาออกมาให้แม่ป้อนลูกนกก่อน แต่วันเวลาผ่านไปประมาณ 1 สัปดาห์ค่ะ ถ้าแบบนี้มากกว่า 3-4 วันเนี่ยนะคะ ก็จะเกิดกรณีแบบนี้ค่ะ นี่คือน้องนกอีกกรงหนึ่งนะคะ ที่กิกกี้ก่อนหน้านี้นะคะ คิดว่าจะให้แม่เนี่ยคอยป้อนนะคะ แม่กับพ่อคอยป้อนลูกนกตัวนี้ ซึ่งลงจากรังแล้วค่ะ แต่วันเวลาผ่านไปวันนี้เช้านี้ค่ะทุกคน ลูกนก 2-3 ตัวที่ยังไม่ลงจากรัง มีพี่นกตัวนี้ที่ลงก่อนเพื่อนใช่ไหมคะ แต่ว่าพ่อแม่ยังป้อนอยู่ กิกกี้ก็เลยคิดว่าจะให้พ่อแม่ป้อนอยู่ แต่วันนี้ค่ะ ดูหัวน้องนกสิคะ ถูกจิกที่หัวนะคะทุกคนก็ไม่มั่นใจว่าเป็นแม่นกหรือพ่อนกเพราะว่ากิกกี้ก็ไม่ได้ดูรังนี้ตลอด ตอนนี้น่าสงสารน้องนกตัวนี้มากเลยค่ะ ที่ลงจากรังค่ะ ดังนั้นเพื่อนๆนะคะ เห็นกรณีแบบนี้นะคะ นี่คือแม่นกกับลูกนกไล่จิกกันนะคะ ส่วนใหญ่แม่นกจะไล่จิกลูกนกค่ะ กรณีที่เราเนี่ย ไม่เอาลูกนกที่ลงจากรังออกจากกรงนะคะ ก็อาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้นะคะ เนื่องจากว่าแม่นกเนี่ยก็จะ หวงลูกนกหรือว่าดูแลลูกนกคอกใหม่ค่ะ นี่ก็เป็นพฤติกรรมของนกแต่ละกรงต้องคอยสอดส่องนะคะ บางกรงก็ไม่มีปัญหาก็ดูแลทั้งคอกใหม่คอกเก่าได้นะคะ แต่ก็อย่าประมาทละกันนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะที่เป็นมือใหม่หัดเลี้ยงนกนะคะ คอยสอดส่องดูแลน้องนก หากนกลงรังแล้วต้องรีบเอาออกจากรังนะคะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งค่ะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ